ในที่สุดก็มีวันนี้ ดาราสาวประกาศข่าวดี ถูกนักธุรกิจหมื่นล้านขอแต่งงานแล้วจ้า เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของนักแสดงสาวแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัย กับนักธุรกิจหนุ่มพีทกันตพรหานพาณิชย์ ทั้งคู่คบหาดูใจกันมาเป็นเวลา 4 ปี บรรยากาศการขอแต่งงานบอกเลยว่าพี่พีทจัดให้แบบโรแมนติกสุดๆ จะเรียกว่าเป็นการเซอร์ไพรส์ในฝันของสาวๆเลยก็ว่าได้ เพราะจัดให้ทั้งพลุทั้งดอกไม้แบบไม่น้อยหน้าใคร ทางเราขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ